เกม preview คู่ที่ 2 ครับไปที่ทางด้านนะครับตุรกีกันบ้างครับตุรกีคัพนั่นเองครับเป็นบอลถ้วยของตุรกีนะครับคู่4ทุ่มครับแทร็บซอนสปอร์ครับทีมจากลีกสูงสุดครับอันดับที่ 14 ของตารางครับเปิดบ้านครับพบทางด้านอลันยาสปอร์ครับทีมจากลีกสูงสุดเช่นเดียวกันครับอันดับที่ 10 ของตารางนั่นเองนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านแทร็บซอนสปอร์เจ้าบ้านครับชนะ 1 เกมครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 เกมนะครับในส่วนเกมล่าสุดนะครับพวกเขานี่บุกไปนะครับแพ้ทางด้านซับซุนสปอร์ครับไปที่1-2ครับในส่วนของทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านอลันยาสปอร์นะครับ5 เกมให้หลังนะครับชนะ 3 เกมครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านคอนยาสปอร์ไปที่2-1ครับเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านซัสปอร์ครับวันนี้นะครับก็จะได้ข่าวดีครับอย่างทางด้านปาติสตาเมนดี้รวมถึงทางด้านเอนิสดัสตานนะครับพ้นโทษแบนครับกลับมาช่วยทีมครับในขณะนะครับตัวหลักๆนะครับก็ถือว่ายังอยู่กันครบเลยนะครับคาดว่าเกมวันนี้อาจจะ rotation บางตำแหน่งนะครับโดยที่มีทางด้านไซมอนบาซ่านะครับกองหน้าตัวเป้านะครับคอยจบสกอร์ครับในแดนบนนั่นเองนะครับในส่วนของทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านอารัญญาสปอร์นะครับก็ถือว่า full team เช่นเดียวกันครับไม่มี นักเตะที่บาดเจ็บรบกวนครับรวมถึงนักเตะที่ติดโทษแบนด้วยนะครับกองหน้าตัวเป้าวันนี้ก็ใช้งานทางด้านฮวงฮุยโจครับกองหน้าเกาหลีใต้นะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านนะครับเอฟาซาคาราซ่านะครับรวมถึงทางด้านครับลอยอูกุนโตนะครับตัวเฮดครับที่เจอกันครับเล่นในสนามของทางด้านแทร็บซอนสปอร์ครับเป็นรายการบอลลีกนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะอลันยาสปอร์ครับไปที่1-0ครับก็ถือว่านะครับเป็นคู่ที่เจอกันครับในบอลถ้วยของตุรกี แบบสูสีเลยนะครับอันดับนี้ก็ถือว่านะครับใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับได้เปรียบอยู่อย่างเดียวก็คือทางด้านแทร็บซอนสปอร์ครับที่เล่นในบ้านนะครับส่วนเกมวันนี้ครับก็ไม่ให้เลือกเชียร์ทางด้านฝั่งทีมใดทีมหนึ่งนะครับให้มองไปที่ทางด้านบนบนอีกคู่หนึ่งครับในส่วนค่าเฉลี่ยนะครับในการทำประตูครับอยู่ที่ 2.54 นะครับก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ก้ำกึ่งครับแต่รายการนี้เป็นรายการบอลถ้วยนะครับอาจจะขนตัวสำรองลงบ้างครับในตัวสำรองก็อยากจะทำผลงานได้ดีนะครับเพื่อที่จะเข้าตานะครับเฮดโค้ชนะครับเพื่อได้มีโอกาสที่จะสอดแทรกในเรื่องของตัวจริงนะครับในเกมลีกนะครับตลอด 90 นาทีนี่ผมเชื่อว่านะครับ3เม็ดนี่รวมกันนี่มีแน่นอนครับไม่พูดมากครับวันนี้ไปบนบนครับแทร็บซอนสปอร์ครับจัดได้เลยครับก่อนจากกันไปครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับกลุ่มฟุตบอลครับดีๆครับ1กลุ่มครับก็คือกลุ่มของผมนั่นเองครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มนะครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับรวมถึงทางด้านครับบ้านเขียวครับ CH09 นะครับมี at sign นำหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามนะครับช่องของผมไว้ด้วยครับเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปดีๆครับในการ พรีวิวฟุตบอลครับอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ